2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ้าวทำไมจบไวจัง
Happy birthday to you
เอามาอีก
Happy birthday to you
Happy birthday
to you
เอาใจยืนตรงนี้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มีความสุขนะคะอุ้ยไม่ดับเร็ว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 อุ้ยเอาอีกเอาอีกดีใจโอ้โหเอาอีกเอาอีกอุ้ยปล่อยให้มันพูดว้ามันมาอีกเร็วอุ้ยเอาเร็วเร็วเพียงอุ้ยตายแล้วตายแล้วเก่งจังเลยเอ้ามันไม่หลับ มันไม่หลับ มันเป็นไรไม่หลับว้ายเก่งเลยเอาอีกเป่าอีกเป่าอีกเป่าอีกมันไม่หลับมันไม่หลับมันจะขึ้นเร็วๆแรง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 
น้ำลาย
หมานี่ป้าหมูไม่ได้เป่าของตัวเอง ช่วยกันช่วยกัน โอ้โหแล้ว